งงปะไบโพล่าปะ <coughs> แต่งหน้าทำผมเป็นชุด ดินเนอร์ รับสายสะพาย เอาหวีสั่งเลยฟาร่าอ่อนๆอุ้ยทรงถัดไปแอบใบ้ว่าแบบฟาร่าไม่ได้คืออยากจะ keep มากเลยนะฟาร่าเนี้ยแต่ว่าชุดชุดมันไม่ได้จริงๆค่ะอาจจะต้องเปลี่ยน เดี๋ยวไปงมเอาอีกทีนึง <laughs> Love you guys, so pretty. Thank you. Is this cold there right now? It's quite cold. It's I think that twenty twenty Celsius, twenty eighteen twenty I think. <coughs> เอาใหม่แคปไม่ทัน ชึบชึบชึบ Thailand <coughs> อยากบินจากวอร์ซอไปหาตอนนี้เลย มาได้นะคะ แต่ว่าต้องดูว่าแบบตารางจะเจอกันบ้างไหม final วันที่สิบสี่ค่ะ แต่ว่าตรงกับวันที่สิบห้า สิบห้าตีหนึ่งที่ไทยนะคะ ก็คือคืนวันที่สิบสี่นั่นแหละ แต่ว่าต้องอดทนนิดนึง ต้องแบบสู้ๆนะคะ เพราะว่าไลฟ์ final เสร็จมันก็น่าจะแบบตีตีห้าหกโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Mabuhay <laughs> Mabuhay แต่เป็นภาษาไทยนะ Greeting from Peru. She just arrived here today. She just I just met um, Miss Peru. She's um she she doing um trying the swimsuit for for the final show right now. You deserve it. Thank you. อดทนอยู่แล้วเสียดายเอามวยต่ำไว้ final ด้วยนะ We with Yasinta please. Yes, we do the selfie today together before when we shooting the the portrait. <coughs> อยากก้ม หาแสง เมื่อยค่ะ เมื่อย <laughs> ไม่แหวง final วันเสาร์พอดี โอเค ดูได้นะคะ แต่ของพี่ท็อปอะน่าจะวันอาทิตย์ อาจจะต้องแบบเผื่อเช้าวันทำงานอะไรแบบนี้ ประกวดเสร็จคงไม่ได้เที่ยวเพราะออกงานฐานะคนมงใหญ่ <laughs> ขอบคุณนะคะ Is that Miss Vietnam join um join live? อากาศดีไหมอ่ะ ก็อากาศดีนะคะ แต่ว่ามัน um it's quite cold and raining. Mabuhay ฟิลิปปินส์พี่เฟิร์สเป็น roommate กับ Cambodia ค่ะ portrait ใส่ชุดสีอะไร ใบใบว่าเป็นชุดสีคล้ายๆกับ background น้องท็อปไปไหน พี่ท็อปอยู่เฟิร์สเข้ากองแล้วค่ะ แต่ว่าพี่ท็อปยังไม่ได้เข้ากอง ก็เลยแยกกันแล้วนะคะเมื่อวาน <coughs> Who is roommate Yasinta? Oh, she told me that Miss Japan is her roommate.
Yes, is it um วันนี้วอซอฝนตกช่ำอ๋อ วันนี้ก็ตกเหมือนกันนะคะ ตกไปแล้วรอบหนึ่ง สีแดงสีส้ม แต่งหน้าทำผมสวยมาก เออ สวยค่ะ เพราะว่ามันเพิ่งเข้าที่ แต่ว่าตอนแบบว่า ตอนถ่ายรูปอะไรก็แบบแอบ แอบรู้สึกว่าหน้ายังไม่เซ็ตตัวดีเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่ามันต้องรีบอะค่ะ ก็เลย <coughs> เท่านั้นก็รีบถ่าย โอเคทุกคนเราจะเข้าห้องกันแล้ว I'm sorry อย่าลืมกินยาดูแลสุขภาพขอบคุณนะคะทุกคน เดี๋ยว save live เอาไว้นะ แล้วก็อัปเดตกันใหม่ขอไปเตรียมตัวก่อนนะคะ แล้วก็ใครไหวตีหนึ่งคืนนี้มีแซส